อะไรนะ
แชร์ลงเฟซแล้วบอกว่าขาดสอง
แชร์ลงในกลุ่มมันน่ะ
เออกูว่าได้เลย คนจะเล่นเนี่ย
เออมีคนทักมาแล้วแต่ว่า
เออเดี๋ยว
คือกู stream มัน stream มัน
วันนี้วันนี้น่า
stream ยากไง
เออแต่ว่ามันยังที่กูถามมัน
อ๋อ stream แล้ว
โอเค
อ๋อ นี่เออ มาแล้ว
ฮิววิลลี่นะจ๊ะ
โอ้โหใครเอาหมวกอะไรมาวะอืมแหลก
เออ
เออ
ใครมันพาหมอกน้ำมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครมาเว้นแถวนี้วะ
เออแม่งเร่งเครื่องยัง
อะไรล่ะมาโยกโยกแถวนี้เราดู
ไหนวะไหนวะ มันเร่งเครื่องไม่ได้ไหมขึ้น
เออ ทำไมมันแหลกแหลกจังวะ เฮ้ย มึงกระตุกไหม
กูเฉยๆน่ะ มึงแตกเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมัน
กู นิดหน่วงนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่แหลกเกมมันแหลกแหลกเน็ตนะ
อ๋อ อ๋อนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูต้องเอาผีด้วยเอาเครื่องไปด้วยเนี่ย เฮ้ยมันเอาเพื่อนแล้วมันเอาเพื่อนแล้ว อยู่บ้านอยู่บ้านเล็กกันนะ
เออ
โอเคเสร็จแล้วเนี่ย
เพื่อนโดนอยู่นะ
เดี๋ยวเพื่อนพ่อมึงกับเพื่อนเดี๋ยวพาผีมา
โอ
กูพูดคำหยาบไม่ได้พอดีพอดี
้ยเหี้ยแล้วกูปั่นไฟอยู่ เฮ้ย ตั้งหน้ากันเลย
เพื่อน เพื่อนนี่ใช้ได้เลย กูเห็นเมื่อกี้กูเห็นในผีเราไอ้หัวโล้นอยู่เนี่ยว่ะเมื่อกี้
โอ้กูหัวรถหาเลย มีผมไม่เห็นนะ
เอาจริงเหรอเอามึงเอามึงเลย
กูตายแน่เลย เครื่องก็ไม่ได้ปั่น
เดี๋ยวแล้ว
แต้ม
มี มีรอคนนำเครื่องไว้ตรงบ้านเล็กใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ได้อยู่บ้านเล็ก
เราผีไปที่อื่นละเดี๋ยวกูปั่นเครื่องก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแหลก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 
ดูสายทำเครื่อง
เอ้ย ผีมันหลอน
ใครพาผีมาวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผีมันหลอนมาเอิร์ธ
เดี๋ยว ไหนนะอยู่ไหนวะ
ปั่นไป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  เร็ว
เออไปอยู่ มันอยู่มันอยู่
เร็ว
มึงมีคนพาผีมาหากูเนี่ย
ไม่ได้มีกูกูจุกอยู่เอิร์ธ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูเห็นเห็นผีอยู่ตอนเนี้ยเห็นผีอยู่ กูเห็นมึงด้วย
เอ้ย แล้วกูหาผี
เออกูอยู่ข้างมึงเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่กูสองเครื่องคนเดียวเลยเนี่ย
เออรู้แล้ว
สามเครื่องจัดไปไม่ไหวบอกไม่ไหวบอก
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไรละ
กูระดับไหนแล้วเอิร์ธ
มึงเอาใช่ไหมมึงเอาอยู่ใช่ไหม
กูสับไม่ใช่กูละ
มึงเอาอยู่น่ะเดี๋ยวกูไปก่อน
รอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
เดี๋ยวกูเอาเครื่องก่อน
เฮ้ย เฮ้ยระดับไหนแล้วโธ่ มึงทำอะไรอ่ะ
อือ
เฮ้ยกูไม่ได้ปั่นเครื่องเลยนี่
กูต้องรอฮิวเบลลี่ก่อน
ไม่เอาแต้มเปิดตู้อย่างนั้นน่ะ
โอ้ยผีตั้มผีเหวอเบอผีมันเหวอตั้ม
ปั่นกับเครื่องปั่นกับปั่น
ผี ผีเหวอวันนี้ผีมันเหวอ
ปั่นกับเพื่อน เออเดี๋ยวปั่นกับเพื่อนอยู่เลย
เฮ้ยกูจะโดนแล้วกูจะโดนแล้ว เออตันหน้าไปทีอีกทีนึง
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
ไปใช่ไหม ตันตันตันระวังระวังระวัง
เห็นแล้ว เอ้า <laughs> เย้ได้ฟันทีหนึ่งก็ออกเลยเอิร์ธเอิร์ธอย่าล้มล้มล้มว่าเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กระตุกไอ้เหี้ย
แล้วกระตุกอืม
แม่ง
มีมีอะไรต้องแก็บไหม
บอกบอกบอกไว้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 มีมีมีบอกไว้บอกไว้
เดี๋ยวมันมันปล่อยได้
โอเคโอเค แม่งจังหวะพลาดตรงนี้เหี้ยจริงเลย
คานไปคานไป
อย่านอน
เอ้ยมันมันมันยกแล้วมันยกแล้ว
ถ้ามันอุ้มกูถ้ามันถ้ามันอุ้มกูหลุดอยู่แล้วถ้ามันอุ้มกูอ่ะบอกไปเลยบอกไปเลย ยังไงก็หลุด
มันพาไปเสาไหนวะ
หลุดแล้ว
หลุดยังวะ
หลุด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 แล้วแล้วแล้ว
ไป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  เออ ผีอะไรก็ไม่รู้
เออมันเหวอนะตรงนี้
เออมันผีเวอร์ ไปแล้วไปแล้ว